แล้วละบอกโอ้ขอบคุณเพื่อนสาวเพื่อนสาวพันปีกะหรี่บอยทาว พ่อเนี่ยเคยไปเที่ยวกี่บอยเท้าหัน อิหยังก็ค่ะ สิมายืมของข่อยได้จังไหนบางนึงมัน500พระอีหานี่เมายางอ้อมเลยอยู่ซ้ำเนี่ย <laughs> สร้างวันละตนเพื่อนสาวบ่ฝากมาบอกเง่าก็บ่ได้เงินเพิ่นสวัสดีค่ะสุขีมันเสมอมันเขาอ่อนลูกว่าท่านนอนก็จะเฝ้าต่อกันนะครับผู้เบิงก็ได้ จ้าจากไม่ได้โชว์ลูกไม่มาลำ <laughs> โอ้ด้านแขวงามจ้า จ้า สุขีมันเสมอมันเคยเหี่ยวเหลียวไปทางฟังพุน คือมีแต่กระเทยมีพานมแต่ว่า <laughs> กระเทยผ่านมเอาครัวให้หัวโปกอมตลอด เหลียวไปทางฟังพี่ คือมีแต่กระเทยผมยาวก่อสร้างกับเก๋เฮ็ดงานห่างแต่ว่า <laughs> อีนั่งหนึ่งลังงานอันไทยวัสดุว่าถ้าได้ปิดอีมากก่อนเลยพุ่งเสียก่อนเลย ทั้งกลางให้แน่มีแต่ผู้ยิ่งมีอายุแล้วก็มีเงินทอง <laughs> เหลียวไปทางฟังพุ่นเหลียวไปทางฟังพี่คือมันจะซุ่มจิตหนีไล่บ้านแค่นอค่ะ ยืมหนีไล่บ้านมากก็มีหลายเหตุผล ชะนี่ก็ยืมมางวดส้นงวด <laughs> กระเทยผมยาวก็ยืมมาทุ่มผู้ชาย กระเทยหน้าตาผีก็ยืมไปทุ่มผู้ชาย กระเทยหน้าสวยส่วนมากสิยืมไปสีดฟิลเลอร์กับเสริมดัง บางหน้าเงินหลายเสริมจมูกเสริมไฟเสริมมากคือพาไม่หิ้วนี่ล่ะ แจ๊กยิ้มบ่ยิ้มอยู่จ้ะ บางนางเฮ็ดดังหลายเฮ็ดดังหลายไปหาหมอจุดผูกเซียวก็หมอ <laughs> จนส่วนหมอกินเหล้า อ่ะค่ะที่ฉันสาวโยโกศรีสะเกษกระเทยบ่เคยเป็นโรคเอดส์เป็นแต่หนีไล่บ้านคือกัน ย่ามขั้นกระสือคาราไม้ ย่ามอยากได้ผู้ชายกระสือสแตก ย่ามบ่มีแดกกระเฮ็ดโอที ย่ามติดหนีก็ไปขายหีพัทยา ย่ามอยากเป็นบ้าก็ไปสีมหาโพธิ์ถ้าอยากได้หัวควายโปโปต้องมาลุกที่วางมวยศิลป์สิค่ะสิค่ะ เมื่อนี้ผู้ใดให้ตีบสาวโยโกะขอให้ได้ขอให้โดน สำหรับอีไดที่พ่อให้แต่ขอให้นกจ๋าเด้อหนูเด้อ พาไม่หยังพานมมาสีดาหัวโปกเงือดไหล สุภาษิตโยโกวรคำขอกล่าวคำว่ากระเทยสวยส่วนมากจะติดหนี้กระเทยผีจะมีเงินในธนาคาร <laughs> เอาแม่กระซางมันถอกกระเทยเข้าเหมือนถือคำสาปจากสวรรค์ค่ะผลงานเพลงคะ จ้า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  ผลงานเพลงวันหนึ่งเป็นผลงานเพลงของอาจารย์เหลืองบริสุทธิ์เป็นผลงานเพลงภาษาเขมรสิพาพี่น้องเข้าสู่อาเซียนนะคะตอนนี้สาวโยโกกับเข้าสู่อาเซียนคือการโดยการหาเซิ่งมาเลยเบอร์10ประเทศอาเซียน เหลืออยู่ประเทศเดียวว่าท่านไหนได้ประเทศเวียดนามพวกขามฟังโขงไปบ่ได้ผัวเล่าสิรักตี จากงามบ่งามบัดนี้ผัวเล่าไปอยู่ด้วยกัน3 ปีได้อีแม่ ฮักไฟหลายผัวเล่านะผัวเล่าบอกว่าอยู่กับโยโกะมา3 ปีไม่ใช่เพราะโยโกะสวย ไม่ใช่เพราะโยโกะดีไม่ใช่เพราะโยโกะรวยแต่อยู่กับโยโกะได้เพราะว่าโยโกะโง่ นะ เศร้าโซ่อยู่แนวหลักค่ะลูกสาวกับมาขอบคุณหลายๆค่ะ มาได้ผัวเขมรบ้านนี้ไม่ได้อยู่นี่ละ ไม่ได้อยู่นี่ละปานนั้น ยังก็อยู่นี่ <laughs> ไม่ได้อยู่บางพี่นี่ละผัวเขมรว่าข่อยงามหลาย พี่ผมรักพี่พนะ พี่ดูพี่แล้วผมของขึ้นผมเกิดอารมณ์ทางเพศผมอยากเย็ดพี่กับพี่พนะ <laughs> ผมมองพี่แล้วพี่เหมือนดาราคนหนึ่งโด่งดังมาที่บ้านผมพนะผู้ใดล่ะคะอัมพัชราภาอีบองก็เลยว่าไม่ใช่ไม่ใช่หน้าพี่เหมือนพิสมัยวิไลศักดิ์พนะ พี่เย็ดผมเสร็จแล้วพี่อย่าบอกนะว่าผมเป็นคนพนมเปญบอกว่าผมเป็นคนโคราช พี่เย็ดผมเสร็จพี่ไม่ต้องเอาจ่ายเงินผมสักบาทผมไม่อยากได้เงินผมอยากได้แต่พาสปอร์ตพนะ จ้าอันไหนค่ะ เมื่อเอิญดอกนั้นไม่ค่อยเป็นกะหรี่เป็นแต่มาสร้างเลยนี่ ทายเอาไปก็ไปตำแก้วเจ้าของ เมื่อวานไปเล่นอยู่แถวผุนไทยโทรศัพท์ดับเบิดสุเครื่องเลยย้อนว่านาก็เต็มโปรแกรมโทรศัพท์เลย การของจีนแดงหามไทยไปด้วยเอาขอบคุณหลายๆค่ะ มีหลายทางโซเชียลเน็ตเวิร์กบอกว่าสาวยกโกบอกคำหยาบกระสร้างแม่มันถอมันเป็นสันดานของข่อยเนาะ ตลกก็ต้องมีคำว่าหนี คำว่าค่อย คันยากันนั้นก็อยากมีคำหยาบก็ไปหาฟังเทศน์พุ่นค่ะเนาะ คนหนึ่งพี่น้องถามมาว่าข่อยทักทายเป็นภาษาเขมรว่าจังไหนสัวเสดยสวัสดี แซมทรายไม่เอาบองโพน พี่พ่อแม่พี่น้องเนี่ยอันนออันเนียงน้องซ้ายน้องสาวกลุบกลุบ อาตาหน้าลาได้หลายดิกลุบกลุบเนี่ย แต่ว่าขนาหลายก็สิกลุบกลุบอย่างเดียวต้องกลุบกลุบกลุบ ก่อนสิได้ภาษาดีมากว่าได้จบเอกได้ค่ะ ไปเซิร์ฟกับฐานทะเบียน3 ปีเพื่อจังไดมา ที่เขายิ่งกันเพื่อนๆบ่ได้ญาติเอาเขาพอมีหาดอกเบี้ยญาติเอาอีนายใหญ่ๆเพีย บอกงามดอกขังโง่ซื่อๆนี่ล่ะอ่ะช่วงแรกสำราญต่อจากนี้ไป บริษัทเอ็กซ์ควยไฟเวอร์ ร่วมกับทิฟฟี่แผงสีเขียวกินแผงเดียวเขียวทั้งตัว และยาสตรีตาชนีชอบเกย์ ร่วมกับทีมงานลูกชาวนอยศิและนงโปรโมทและทุกหยดซ่าโซดาทั้งสนับสนุนแต่เหิงมา เอา กูซื้อเหล้าขาวทั้งหลังกูต้องเทถิ่มตัวเนี่ย ต่อไปจะได้กินแต่โซดาตาสิงกับโปรโมทแค่นั้นนี่นะ ซ่อนนะ ขอดูสูงเกียรติของพระเดชพระคุณท่านพบกับอ้ายคอย ขอเสียงพี่น้องไทยเลยนะเร็ว นี่ล่ะเปิดจังหวัดเลยหุ่มความรออยู่กับเราสวดสวดเลยครับที่นครพ่อดิน